สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดราม่าอสังหานะครับ รายการที่จะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นในวงการอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ว่ามันมีภัยเงียบในวงการอสังหาที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันในรูปแบบของซินแสปลอม แล้วก็วันนี้ยังคงอยู่กับพี่ของขวัญเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับพี่ของขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยวงการอสังหาบ้านเราเป็นวงการที่ ค่อนข้าง open แล้วก็เม็ดเงินค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นน่ะก็จะมีมิจฉาชีพเข้ามาหลายรูปแบบมากเลย เราคุยกันไปแล้วหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งนายหน้า นักลงทุนผู้ซื้อผู้ขายเองเนาะแล้วก็เหมือนล่าสุดเนี่ย เท่าที่รู้ก็คือจะมาในรูปแบบของซินแส เพราะว่าซินแสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีผลต่อการซื้อขายอสังหาเยอะ
ค่ะ
จากประสบการณ์นะพี่มันมีซินแสปลอมจริงไหมเยอะไหม
ก็ต้องบอกว่ามันมีจริงๆแหละ แล้วถามว่าเยอะไหม <laughs> มันก็เยอะนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ต้องบอกว่าซินแสจริงๆที่เขามีความรู้จริงๆก็มีนะ แล้วก็จะมีซินแสที่ก็ศึกษา
อือฮึ
แต่เรียกว่าเข้าใจยังไม่ถ่องแท้แล้วทำอาชีพแล้วก็มี กับคนที่ไม่ได้เป็นซินแสเลยแต่ทำเพื่อหลอกลวงก็มี
อ่าฮะ แล้วมันหลอกกันง่ายขนาดเลยผมว่ามันเป็นซินแสมันน่าจะเป็นยากนะมันหลอกกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ต้องบอกว่าบางทีเวลาที่คนเราโดนทำนายทายทักต่างๆอะค่ะ
ครับ
อย่างเช่นบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้หน้าหมองๆนะ
อ่าโอเค
คุณทัศน์ไปทำอะไรมาช่วงนี้หน้าหมองบางทีเราเฮ้ยจิตตกนะคะและไอ้ตอนที่เรา
ทั้งที่ผมอาจจะไม่ได้หมองก็ได้อะนะ
ใช่และไอ้ตอนที่เราจิตตกและตกใจตรงนั้นนะเขาใส่อะไรมาคือเข้านะคะ
โอเค ไม่แปลว่าเขาเป็นอยู่เนี่ยแปลว่าเขาเป็นอยู่นะเนี่ยครับ
อ่า <laughs> ใช่ค่ะดังนั้นในเมืองไทยเรามักจะเจอว่าเราจะโดนทักแบบเนี้ยบ่อยๆเหมือนกันนะอย่างบางทีเวลาเราไปห้างอะค่ะไปเดินห้างแล้วมีบูธหมอดู
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็หนูหนูหนูมานี่ก่อนมานี่ก่อนช่วงนี้ดวงไม่ดีนะ บางคนชะงักเลยนะแล้วเดินเข้าไปหาเขาเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วนั่นแหละค่ะเขาจะใส่อะไรให้เราต่อจากนั้นล่ะ เหมือนกันซินแสเหมือนกันไปดูบ้านคุณเนี่ย
อ่าฮะ
บางทีโครงการหมู่บ้านจัดมาให้ด้วยนะซินแสแถมซื้อบ้านหลังนี้บ้านขายไม่ออกแถมซินแสดูให้มีนะ
แถมซินแสดูให้อย่างนี้เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่มาถึงแล้วเขาก็ทักละเอ้ยดวงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ต้องแก้แบบนั้นแบบนี้
อ๋อครับแล้วเวลาปลอมเขาปลอมกันยังไงอะพี่
ใช่ เวลาปลอมเขาปลอมกันยังไงต้องบอกว่ามันก็คือถ้าเขาเนียนแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้เขาเห็นนั่นเห็นนี่รู้นั่นรู้นี่รู้อนาคตเรารู้อะไรเขาบอกเราว่าเฮ้ยคุณต้องแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ซื้อสิ่งนี้สิแก้ได้นะ
อ๋อมาขายของเหรอ
มีค่ะ
เวมาขายของเหรอ
มี
อ๋อโอเคเซลล์โอเคเป็น
แบบซินแส มีซินแสใหญ่ที่แบบว่าไปถึงแล้ว เรียกว่าใช้จิตวิทยาในการทำให้คนกลัวดีกว่า มีอยู่บ้านหนึ่งที่บังเอิญพี่รู้จักเขา
ครับ
เป็นการส่วนตัวเนาะตอนนั้นนานมากแล้วเหมือนกันสมัยเราเพิ่งแบบเป็นซินแสไม่นาน
อืมอืม ครับอืมอืม
แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อเราเพราะเหมือนเราซินแสมือใหม่อะค่ะ
โอเค
เขาก็บอกว่าอุ้ยนี่เขาเชิญอาจารย์ดังมาเราก็อยากรู้เอ๊ะอาจารย์ดังเนี่ยเขาดังเขาดูกันแบบไหนหรอขอติดตามไปดูด้วยได้ไหม
ครับ
อ่ะเขาบอกได้สิได้เราก็ไปนั่งเงียบๆอยู่ตรงนั้นด้วย ซินแสมาแบบว่าวางท่ามากเลยมีลูกศิษย์ตามมาเป็นขบวนเลย
โอ้โห
มาถึงแล้วแบบบ้านคุณไม่ดีตอนนั้นเจ้าของบ้านเขากำลังตั้งท้องอยู่
ครับ
เนี่ยถ้าคุณไม่แก้นะลูกเกิดมาพิการ อ่า
แล้วถ้าคนท้องอะนะ
บัน ถ้าคนท้องเราคิดว่าใจเขาจะไปไหนอะ
โอ้โห
<laughs> ใช่ไหม
โหแรง
ไม่แก้ก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเนี่ยบันไดบ้านคุณเนี่ยขั้นสีดำหมดเลยสีดำเป็นสีธาตุน้ำคุณแบบเนี้ยสามีภรรยาเนี่ยไม่เกิน3
ครับ
ปีเลิกกัน
โอ้โหตาย โอเค
<laughs> ใช่แล้วก็สุดท้ายเขาซื้ออุปกรณ์ฮวงจุ้ยจัดบ้านไปทั้งหมดอะหลายล้าน
ทักคนท้องอยู่ด้วย หืม
สิงโตตัวละ200,000
สิงโตอะไรพี่
เขาจะบอกเป็นสิงโตที่ทำจากอะไรพวกโลหะหลายชนิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสิงโตอะไรอะ
สิงโตคือรูปปั้นสิงโต
รูปปั้นสิงโตเหมือนสิงโตจีนนะคะนึกออกไหม
อ่าโอเคโอเคโอเค
สิงโตจีนที่แบบเอาไว้ตั้งแก้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
ตัวละ200,000
ตัวละ200,000มีหินกลิ้งมีอะไรแบบคือทุกอย่างมันคือหลักแสนอะเขาก็เชื่อเราก็ซื้อไปแบบเฮ้ยหลักล้านนะรวมแล้วหลายล้านอะไรเงี้ย
อือหือ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นมีเหตุผลเลยในการจะเชื่อสิ่งเหล่านั้น
อือหือ
ใช่ ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังมีแบบนั้นอยู่ แต่ก็โอเคแหละด้วยความที่คนเราอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเนาะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยหลอกกันได้ในมูลค่าแบบของชิ้นหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน แต่อย่างน้อยอะหลายๆคนก็โดนนะซื้อของหลักพันหลักหมื่น
อืม อือหือ
โดยที่จริงๆสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มันอาจจะไม่จำเป็น
มันอาจจะไม่จำเป็น
แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
จริงๆแล้วการจัดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดค่ะคือการจัดฮวงจุ้ยแบบที่ดูแล้วก็ไม่รู้ว่าจัดฮวงจุ้ยอ่ะ
เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มันคือยังไงพี่
อืม ใช่ นึกถึงสมมุติว่า
จัดแบบไม่จัดเกสโนวา
สมมุติว่าทัดทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งแล้วทัดก็เอาซินแสมาจัดฮวงจุ้ยแล้วซินแสก็บอกให้ทัดตั้งเรือสำเภาตั้งศาลตั้งอุปกรณ์นี้นั้นโน้นนั้นนู้นซึ่งพอลูกค้าเข้ามาลูกค้าจะรู้สึกไงเหรอว่าเฮ้ยอุปกรณ์ฮวงจุ้ยตั้งเต็มเลย
ครับ อือฮึ เป็นผมนะถ้าสมมุติเราไปสักที่สักที่ที่อุปกรณ์ฮวงจุ้ยตั้งเต็มเลยนะอาจจะระวังตัวนะอาจจะบอกอุ๊ย
ค่ะ อ่าใช่
กูจะโดนอะไรป่าวะเนี่ย
อ่าใช่เขาลูกค้าก็จะคิดแล้วเอ๊ะเขาทำให้เราต้องมาเสียเงินซื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนั่นแหละถึงบอกว่าเวลาจัดฮวงจุ้ยอะค่ะถ้าคุณซื้ออุปกรณ์ตั้งเยอะเกินไปอะอันนั้นคุณเป็นเหยื่อซินแสแล้วนะ
อาจจะมีอย่างนี้นะ เออเออเออใช่ อืม
การจัดฮวงจุ้ยที่ดีค่ะคือการจัดแล้วไม่รู้ว่าจัดด้วยของตกแต่งบ้านทั่วๆไปมันสามารถเป็นอุปกรณ์ฮวงจุ้ยได้เลยเพราะการจัดฮวงจุ้ยมันคือการบริหารจัดการพลังงานในอาคาร
อือหือ
การติดแอร์แอร์คือมันจะมีความเคลื่อนไหวของลม
ครับ
ตรงนี้ก็จัดอุปกรณ์ฮวงจุ้ยละ ไฟ มีพลังงานที่ออกมาจริงๆนี่ก็อุปกรณ์ฮวงจุ้ยแล้วถามว่าทำไมต้องซื้ออุปกรณ์แพงๆอ่ะ
อือฮึ อือฮึ พี่จะบอกว่ามันคือเฟอร์นิเจอร์
มันคือเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปเลยได้เลย
ได้เลย อ๋อเหรอ
ใช่ การเปิดหรือไม่เปิดหน้าต่าง การใช้ม่านที่เป็นม่านกัน UV ในจุดที่พลังงานมันร้อน อย่างเช่นแดดเข้ามากกว่าปกติ ในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าหยางเกินอ่ะก็ใช้ม่านกัน UV จบ ทำไมต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาตั้ง ทำไมต้องเอาน้ำพุอะไรไปตั้ง
เออเพราะถ้าพอพี่พูดงี้มันก็แบบว่าน้ำพุมันก็ไม่ได้กันแดดอะ
<laughs> ใช่
เออเออน้ำพุมันก็ไม่ได้ทำให้บ้านเราเย็นขึ้นได้ด้วยอะ
อ่าใช่ ตั้งตู้ปลาบ้านเย็นขึ้นไหม เปล่า
ไม่
อืมใช่ค่ะ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว โอ้โหอันนี้แบบว่า enlight อะแบบ enlight เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยก็จริงๆมันคือมันวิทยาศาสตร์มากเลยนะผมว่ามันวิทยาศาสตร์มากเลยงั้นแบบว่าไอศาสตร์ฮวงจุ้ยหลักมันจริงๆอะพี่หลักจริงๆถ้าให้นิยามมันหลักจริงๆมันคืออะไรอะ
ใช่ค่ะ หลักจริงๆของฮวงจุ้ยอ่ะฮวงจุ้ยเรียกง่ายๆว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบโบราณแล้วกัน
สถาปัตยกรรมแบบโบราณ
ซินแสคือ สถาปนิกโบราณ
อ่าโอเค
การบริหารจัดการพลังงานลมแสงที่เข้ามาในอาคาร
อืม
ทำยังไงที่จะให้คนอยู่อ่ะอยู่สบาย
โอเคสถาปนิกเลยสถาปนิกเลยโอเค
อ่าใช่ซึ่งถ้าถามว่าแล้วมันต่างกับสถาปนิกยังไงมันอาจจะมีมากกว่านิดนึงคือมันมีการคำนวณทิศทางของกระแสแม่เหล็กโลกที่เข้ามาในอาคารซึ่งแปลกมากว่าคนโบราณสามารถมีสูตรคำนวณตรงนี้ได้และมันมาจากการเก็บสถิติมาเป็นพันๆปี
กระแสแม่เหล็ก กระแสแม่เหล็กโลกเหรอครับ มันคืออะไรพี่กระแสแม่เหล็กโลก
อย่างที่เราทราบว่าอาคารเราอะตั้งอยู่บนโลก
อ่าฮะ
โลกมี
สนามแม่เหล็กอ่าฮะ
สนามแม่เหล็กใช่มีเส้นลุงเส้นแวงมีตำแหน่งเนาะเหมือนเวลาที่เราจะมาบ้านแล้วเราเอ๊ะปักพิกัดได้เรารู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนใช่ค่ะเวลาที่อาคารเราตั้งอยู่ตรงไหนช่องเปิดรับลมรับพลังงานข้างนอกเข้ามายังไง
อ่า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  ครับ
พลังงานที่เป็นกระแสแม่เหล็กหรือว่าคลื่นต่างๆก็เข้ามาในอาคารเราในช่องทางทิศทางนั้นๆด้วย แล้วมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่อสนามพลังในบ้าน
อือฮึ
มันจะส่งผลกับสนามพลังในตัวเราเหมือนกันเสมือนบ้านเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์อะค่ะแล้วตัวเราเป็นโทรศัพท์มือถืออะ
อือฮึ
ถ้าบ้านมันคือสนามพลังงานที่ดีมันเหมือนแท่นชาร์จแบบของแท้อะ
อืม
ชาร์จแป๊บเดียวเต็มอะแต่ถ้าบ้านพลังงานไม่ดีอะมันเหมือนแท่นชาร์จปลอมอะที่ชาร์จไปแล้วโทรศัพท์ร้อนอาจจะระเบิดได้ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมนอนบ้านหลังเนี้ยนอนไม่ค่อยหลับเลย
อ๋อ
รู้สึกตื่นมามันไม่สดชื่นอะแต่บางทีทำไมนอนอีกที่หนึ่งอีกบ้านอีกหลังหนึ่งหุ้ยทำไมนอนแล้วมันสดชื่นตื่น
ครับ ฟินกว่าอ่า
มาแล้วมัน fresh ซึ่งบางทีอะมันเกิดจากพลังงานในบ้านนะคะ ซึ่งพลังงานในบ้านมันก็คือไม่ใช่พลังงานแบบผีสางหรืออะไรมันคือพลังงานจริงๆอย่างเช่น
อ่าอ่าอ่า
สนามแม่เหล็กโลกอันเนี้ยอันนึงแล้วที่เราอาจจะมองไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าเนาะแต่ถามว่าสิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่ามีอย่างเช่นสี
ครับ สี
เวลาคุณทัศน์อยู่ในห้องที่เป็นสีแดง
ครับ
ลองแบบจินตนาการตัวเองอยู่ในห้องสีแดงรู้สึกไงคะแดงทั้งห้องเลย
แดงทั้งห้องเลยนะ
ใช่
คิวขมวดมาเลย คิวอาจจะแบบอาจจะ
<laughs>
ผมมีความรู้สึกอึดอัดนิดๆผมมีความรู้สึกเหมือนแบบมัน
ใช่ไหมคะ
อึดอัดนิดๆอ่ะเออเออ
ใช่ อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นห้องสีขาวแบบนี้เลยโปร่งขึ้นไหมคะ
ก็จะดูสบายกว่า
แล้วถ้ามันสีมันเป็น warm นิด
ก็จะดูพักผ่อนมากขึ้น
ๆดูอบอุ่นดูพักผ่อนมากขึ้นแล้วถ้าห้องเป็นสีดำ
ใช่ดูอบอุ่น โอ้โหอึดอัดหนักเลยอันเนี้ย
อ่า
ก็จะดูเหมือนแบบเหมือนโดนเหมือนถูกบีบความรู้สึกเหมือนถูกบีบ
ใช่เพราะฉะนั้นสีอะค่ะมันก็คือย่านความถี่ของพลังงานเหมือนกันมีผลต่อพลังงานในตัวเราเหมือนกัน
อ๋อเพราะมันก็คือสมองเราก็จะเห็นแล้วไปตีความอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
อ่า ถูกค่ะบางทีบางคนเข้าใจว่าอ๋อฮวงจุ้ยเนี่ยต้องเป็นสีแดงเพราะว่าคนจีนเอ้ยงานเฉลิมฉลองเขาเป็นสีแดงใช่ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
สีแดงมันเป็นสีที่เขาเรียกว่าหยางเต็มที่อะค่ะ
อ่าฮะ
คำว่าหยางเต็มที่คืออะไรมันปลุกใจมันทำให้ตื่นเต้นมันทำให้
อ่า motivate มัน motivate
รู้สึกแบบเฮ้ยมีพลัง
ครับ
มันใช้สำหรับงานเฉลิมฉลองมันไม่ได้ใช้ทุกวัน
อ่า อ่า
ใช่บางคนเจอซินแสมาจัดบ้านค่ะปูพรมแดงแต่หน้าบ้านอะ เคยเจอจริงๆเขาปูพรมแดงเข้าบ้านเลยอ่ะ
จริงป่ะ จริงป่ะ
ใช่แล้วแบบขั้นบันไดแบบปูแล้วเดินเข้าบ้านเป็นพรมแดงอ่ะแล้วบอกว่าเรียกโชค
โอ้โห อ่าฮะ ฮะในบ้านบ้านแบบบ้านพักอาศัยเหรอไม่ใช่ออฟฟิศด้วย
บ้านพักอาศัยเลย ไม่ใช่ออฟฟิศ
ว้าว
มีจุดเทียนแดงด้วยนะคะจุดเทียนแดงสี่เล่มเก้าเล่มอะไรอย่างเงี้ยเรียกโชค
อ๋อเหรอครับ
แต่ถามว่าอะไรก็ตามค่ะที่เรารู้สึกว่ามันขัดกับชีวิตประจำวันนั่นแก้ฮวงจุ้ยผิดทาง
ขัดกับชีวิตประจำวัน
ขัดกับการใช้ชีวิตตามปกติอย่างเช่นให้ตั้งไฟสีเขียว ในบ้าน
อ่าฮะ
ให้ตั้งไฟสีแดงในบ้านอย่างเงี้ยเข้าไปในบ้านแล้วรู้สึกเฮ้ยมันเป็นสีใดสีหนึ่งที่ผิดปกติอ่ะ
ถ้าเข้าไปในบ้านแล้วไฟสีเขียวนี่ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงวะผมนึกกัน
มันมีนะซินแสบอกว่าคุณดวงต้องใช้ธาตุไม้เสริมดวง
อ่าฮะ
ติดไฟสีเขียวเลยทิศนี้
ติดไฟสีเขียวเหรอ
แล้วบ้านก็เขียวอ่ะ
มันก็มันก็แปลกๆมันก็แปลกๆเออมันก็แปลก
มันก็แปลกๆใช่ไหมคะมันก็จะรบกวนแล้วอย่างเคยไปเจอบางบ้านนะซินแสเขาให้ไปจัดในห้องนอนอะแล้วคืออยากเสริมพลังงานมากเลยคนคนนี้คือแบบชอบพลังงานธาตุไฟเสริมสีแดง คือเขาเอา LED เป็นเส้นๆนะคะติดรอบเตียงอะแล้วแดงอะแล้วกลางคืนนอนคือห้องมันก็เรืองแสงเป็นสีแดงอะคุณนอนได้ไงอะ แล้วอาการที่เกิดขึ้นตอนที่เขาเชิญเราไปจัดซ้ำอะคือเขานอนไม่หลับ
ๆมันก็ไม่น่าจะหลับเลย
อ่าใช่
<laughs> มันก็ไม่น่าจะหลับเลยพี่
แล้วถามว่าเราไปทำยังไงก็ไปเอาไอ้ไฟนี้ละออก
ก็แค่นั้น
ก็แค่นั้น
เพราะว่าก็บอกว่านึกภาพเออเมื่อกี้ที่ไอ้บอกว่ามันนอนเป็นตีจูเอีย <laughs> มันนอนเป็นตีจูเอีย
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นใช
มันเออว่ะเออว่ะเออว่ะเฮ้ยเมื่อกี้คำหนึ่งพี่ว่าขวัญดีมากเลยที่บอกว่าถ้ามันขัดกับการใช้ชีวิตอ่ะอันนั้นน่ะไม่ถูกอันนั้นน่ะจัดไม่ถูก
่ ค่ะ ใช่ให้สงสัยไว้ก่อนว่าซินแสมั่วหรือเปล่า
อ่างั้นถ้าสมมติถ้าเคยเจอแบบสมมติแบบเฮ้ยไอเนี่ยทุบ ไอ้นี่ลื้อไอ้นี่ขัดทางเดินเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ไอ้อย่างงี้มันคือยังไงอะพี่
เราก็ต้องนึกก่อนว่ามันน่าจะจริงแค่ไหนไอ้ขัดทางเดินเทพเจ้าอ่ะเอาจริงอ่ะมันจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือคนจีนโบราณค่ะเขาจะไม่อธิบายอะไรเยอะเพราะนึกถึงสมัยเมืองจีนเมื่อหลายร้อยหรือหลายพันปีก่อนอ่ะคือชนชั้นระดับชาวนาเนาะ
อืม
ซึ่งชาวนาสมัยก่อนกับชาวนาสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะชาวนาสมัยนี้คือมีความรู้ใช่ป่ะอ่านหนังสือได้
อืมอืม อืม อืม
ชาวนาสมัยก่อนคือเขาไม่ได้เรียนหนังสือจริงๆนะ
อ่ะก็
อ่า
คือทำนา100% ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นการจะไปพูดว่ามันเป็นหลักวิชาการแบบนั้นแบบนี้มีสูตรคำนวณแบบนั้นแบบนี้จะรู้เรื่องไหมคะ ไม่เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นโอเคถ้าคุณทำแบบนี้ขัดขวางทางเดินเทพ
อืม
ถ้าไม่ตั้งอันนี้เดี๋ยวเทพเจ้าโกรธ ถ้าโดนตรงนี้เดี๋ยวอสูรจะมาทำร้ายง่ายกว่าไหมคะ
อ๋อ อ๋อโอเค เข้าใจแล้ว
มันคือแค่กุศโลบายที่คนโบราณเขาใช้ในการสื่อสารแต่ถ้าเรามาถึงยุคสมัยนี้แล้วเรายังเชื่อแบบนั้นอยู่อันนี้ไม่ใช่ละ
อ่า งั้นแปลว่าไอ้ถ้าบอกขัดทางเดินเทพบ้านมังกรบ้านเสืออะไรนี่ก็ไม่ได้แบบ
ไม่ <laughs> ไม่จริง
อ๋อจริงปะโอ้ผมเกือบต้องย้ายประตูบ้านนะเนี่ย <laughs> ผมเกือบต้องย้ายประตูบ้านให้เป็นบ้านมังกรนะเนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วคำว่าขัดทางเดินนะคะถ้าเอาตามหลักฮวงจุ้ยเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วอะคือมันขัดต่อทิศทางการสัญจรไหมอันนั้นน่ะสำคัญ
เอาง่ายๆว่าถ้าตัวเราเดินในบ้านเนี่ย
อ่า ค่ะ
เราเดินไปไหนมาไหนแล้วแบบว่ากลับตัวได้ไหมเดินคล่องไหมถูก่ไหม
อ่าใช่ ใช อย่างเช่นเขาบอกว่าบ้านที่ดีไม่ควรที่จะเป็น step ลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเวลานึกถึงถ้าบ้านเราอยู่อาศัยแล้วมันมี
อ่าอ่า
step เยอะเกินไปอะเดินมันเสี่ยงต่ออุบัติเหตุโดยเฉพาะถ้ามีคนชรา
ก็คือเดี๋ยวสะดุดอะนะ
ใช่เดี๋ยวสะดุดแล้วก็บาดเจ็บ
ออกมาอ๋อโอเคโอเค
แค่นั้นเลย ค่ะหรือเคยได้ยินไหมคะเขาบอกว่าห้ามประตูตรงกันอ่ะ
อ่าเคย
อันเนี้ยทุกบ้านจะแบบได้ยินเลยห้ามประตูตรงกันถ้าประตูตรงกันคือทุบรื้อทำประตูใหม่อะไรเงี้ย
คุ้นคุ้น อาจะต้องแบบจะต้องสมมติตรงนี้กับตรงนี้ไม่ได้
อ่า ค่ะ
จะต้องเป็นตรงนี้แล้วขยับมาอย่างซ้อนกันอย่างนี้อ่าอ่าเพราะอะไรครับวันนี้
ต้องเยื้องกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าบังเอิญเราซื้อมาตรงกันแล้วก็คือโดนทุบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
จริงๆแล้วค่ะคือเวลาที่ลมมันจะระบายในบ้านนะคะ ถ้านึกถึงประตูเรามันตรงกันหมดอะ บ้านสมมติบ้านเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแล้วประตูตรงกันอะมันจะมีมุมด้านข้างที่ลมไม่ผ่านเพราะลมจะถูกดูดจากประตูหน้าไปถึงหลังอะแบบรวดเร็ว
มันก็จะอ๋อผมเข้าใจแล้วสมมติถ้าอย่างนี้มาอย่างนี้มันจะได้
อ่า ค่ะ ลมมันจะโฟลกว่าโฟลทั้งบ้านกว่าถ้าประตูมันเยื้อง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่นิยมให้ประตูตรงกันยกเว้นว่าอย่างเช่นบ้านอาคารพาณิชย์บ้านที่เป็นตึกแถว
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นอ่ะมันเป็นตรงกันอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นแนวยาว
มันจำเป็นต้องตรงอ่า
ค่ะการระบายอากาศมันไม่ได้มีปัญหาดังนั้นมันตรงกันได้แต่ถ้ามันเป็นบ้านอยู่อาศัยอ่ะการที่ประตูตรงกันอ่ะมันทำให้การระบายอากาศไม่ดีแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปทุบบ้านไงคุณก็หาวิธีการในการระบายอากาศให้ได้สิ
อืม อืม
จบ
อืมฮึ มี สมมติ สมมติไปติดแอร์
ค่ะ
พี่ก็ว่ามันก็เป็นการระบายอากาศแล้วเหรอ
การระบายอากาศอย่างเช่นการเปิดประตูหน้าต่างเนาะถ้าบังเอิญไม่มีประตูหน้าต่างจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปทุบรื้อบ้านไงก็เจาะติดพัดลมดูดสักตัวหนึ่ง
อืม ให้มัน flow ได้
ให้ลมโฟลว์ได้ก็จบ
อ๋อโอ้ยอย่างงี้มีอยากมีถามเรื่องหนึ่งเลยพี่
ใช่ ได้ค่ะ
ไอ ไอประตูเนี่ยเพราะผมเนี่ยมีปัญหากับประตูประตูผลักเข้ากับประตูผลักออกเนี่ย
อื
มันยังไงพี่
ม ส่วนใหญ่แล้วซินแสจะบอกว่าให้เราประตูผลักเข้า
อ่าต้องผลักเข้า
เพื่อเอาพลังงานเข้าบ้านถ้าผลักออกเดี๋ยวเงินทองมันไหลออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้น อ่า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 
ถามว่าจริงๆอ่ะเคยไปเจอไหมร้านที่ดูฮวงจุ้ยมาเราเปิดเข้าอย่างเดียวอ่ะแล้วตอนเราเปิดเข้ามันก็ปกติเนาะแต่พอเราจะเปิดออกเขาไปกันไม่ให้มันเปิดออกไว้แล้วก็ตึ้งอย่างเงี้ย
อืม อืม
ความรู้สึกคือไงคะ
ไม่ดีอะสะดุดอะอึด
เออมันรู้สึกแบบเฮ้ยหงุดหงิดเนาะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะให้มันเปิดโฟลว์ตามธรรมชาติดีสุดค่ะไอ้แค่ประตูผลักเข้าผลักออกอ่ะผลต่อลมที่เข้ามาในอาคารนะมันนิดเดียวเองแต่การบริหารจัดการลมภายในต่างหากคุณทำได้ดีหรือยัง
อ่า อือหือ
ตรงนั้นน่ะสำคัญกว่าในการทำให้ฮวงจุ้ยดีมากกว่าที่มาตั้งประตูให้มันผลักเข้าผลักออกอ่ะ
อืมเพราะผมนี่ผมเปลี่ยน ออฟฟิศผมอ่ะอันนี้เราไม่รู้อ่ะเราก็เราเปลี่ยนประตูให้ผลักเข้าแล้วผมรู้สึกว่าผลักเข้าใช้ชีวิตยากเลยนะเพราะต้องถอดรองเท้าหรืออะไรเงี้ยจริงๆถ้าออกเนี่ยง่ายกว่า
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
สำคัญที่การระบายลมแล้วก็เอาลมเข้าบ้านเลยใช่
เพราะฉะนั้น key คือ เอาลมเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตง่ายไหม
ใช่
ถ้าให้ถูกต้องศาสตร์ฮวงจุ้ยจะต้อง
ค่ะ
lead ไปสู่
อ่า
อะไรแบบนี้ถูกไหมพี่อ่า
ใช่คือฮวงจุ้ยมันเป็นวิชาที่เขาคิดค้นมาเพื่อให้การมีชีวิตอยู่ของคนที่ยังเป็นฆราวาสอ่ะอยู่แบบที่เขาใช้คำว่าความสมบูรณ์ของชีวิตอะค่ะคืออยู่อย่างมีความสุข
อืม
ยังไม่ใช่คนที่จะละกิเลสแล้วเข้าวัดเนาะ
อืมอืมอืม
ดังนั้นอยู่ยังไงให้มีความสุขสุขภาพดีสมองคิดอะไรถูกจังหวะถูกโอกาสมันก็ทำให้ร่ำรวยได้
อืมโอเค
อ่าใช่
โอ้ดีจังเลยครับพี่ครับงั้นอย่างนี้อยากรู้ว่าซินแสอะพอพี่ของขวัญพูดมาอย่างเงี้ยผมนึกถึงอย่างนี้เลยว่า มันมีใบ cer ไหมพี่มีใบรับรองไหมในวงการเพราะว่า
อืมค่ะ
อะไรมันก็ดู อย่างเท่าที่เรารู้นะจริงๆธุรกิจซินแสนี่ก็เป็นธุรกิจที่จริงๆค่าตัวมันก็อาจจะมีความสวิงขึ้นขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับใช้คำว่าไงดี ขึ้นอยู่กับชื่อเสียง
ค่ะ
ด้วยถูกไหม
ถูกค่ะ
ซึ่งคราวเนี้ยแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนด้วยอะ
ค่ะ
แล้วมันก็ดันมีผลกระทบเยอะมากๆอะไรเงี้ยเลยอยากรู้แบบอย่างนี้เขามีใบรับรองหรือแบบเราสามารถรู้ได้ไหมว่าอันเนี้ยคือแบบโอเค
ค่ะ
ของจริงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นศาสตร์จีนโบราณมา
อืม
แล้วก็ มันในเมืองไทยเองอ่ะมันไม่ได้มีการรับรองในการศึกษาขั้นพื้นฐานเนาะเราไม่ได้มีการเรียนซินแสในระดับมหาวิทยาลัยดังนั้นการที่จะมีใบ
ครับ
cer ค่ะส่วนใหญ่แล้วมันคือใบ cer ที่แต่ละสำนักเขาออกกันเองอ่ะ
อือหือ
ซึ่งถามว่ามันวัดความน่าเชื่อถือได้แค่ไหน มันก็ไม่ได้หรอก <laughs> ใช่ไหมคะบางคนเรียนหนึ่งคอร์สจบมาฮวงจุ้ยขั้นต้นคุณเป็นซินแสละอาศัยว่ามาดได้อายุถึงแต่งชุดจีนเข้าไปก็ออกดูฮวงจุ้ยแล้วอะไรอย่างนี้
โอเค จริงป่ะ แล้วก็
นะคะ
แล้วก็อาจจะทำ marketing เรียนจบคอร์สเดียวทำ marketing ว่าเหมือนมีประสบการณ์มานานอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ ทำ marketing เก่ง ใช่เก็บเคสมีคนมาพูดเป็น
อ๋อเหรอ
testimonial ให้ขายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้รู้จริงอันนี้ก็มี
อือหือ
แต่ถามว่าซินแสที่เขาเก่งจริงๆมีไหมก็มีเหมือนกัน
อือหือ
ดังนั้นมันจะวัดยากเลยจากแค่เห็นว่าเขามีใบรับรองหรือมีคนมาพูดการันตีว่าเขาเก่งนะ
อือหือ
ดังนั้นใช้วิจารณญาณในการ ดูในการเห็นในการเห็นวิธีการในการจัด เวลาเขาจัดสิ่งที่เขาจัดอะเหตุผลคืออะไรอย่าเกรงใจซินแสนะคะ ท่านผู้บริโภคทุกท่านอย่าเกรงใจซินแสถามได้เลยทุกอย่างอาจารย์ทำไมให้จัดอันนี้จัดเพราะอะไร
อ๋องั้นจริงๆควร
ควรจะถามใช่
จะอย่างนี้เลยใช่ไหมให้ทำวันนี้อาจารย์ครับเพราะอะไรครับ
เหตุผลคืออะไรครับ แล้วถ้าไม่ทำได้ไหมแล้วถ้าไม่ทำทำอะไรได้บ้างถามค่ะต้องถาม
แปลว่า
เงินของคุณผลประโยชน์ของคุณความรุ่งเรืองของคุณคุณต้องถาม
อ่าฮะ แปลว่าจริงๆเขาจะต้องตอบเราได้
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้ยดีจังเลยพี่เออพอถ้าเป็นอย่างนี้งั้นแปลว่าแบบเอองั้นก็ถามมันเนาะสมมติบอกให้ทุบประตูเนี้ยก็คืออาจารย์ครับ
ค่ะ
ไม่ทุบได้ไหม ทำไมต้องทุบ
ทำไมต้องทุบถ้าไม่ทุบจะเป็นยังไง แล้วใช้วิจารณญาณของเราในการวัดเลยว่าน่าเชื่อแค่ไหน
โอเค อืมโอเคแล้วสุดท้ายก็คือไปอิงกับหลักเมื่อกี้ว่ามัน
ใช่
โอเคในการเป็นอยู่เราไหม
ใช่ค่ะ
มันจะทำให้ชีวิตเราเป็นอยู่ได้ดีขึ้นจริงๆไหมถูกไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่เพราะอย่างเวลาพี่ไปดูฮวงจุ้ยอะเวลาพี่จะให้ลูกค้าปรับอะไรก็แล้วแต่
ครับ
พี่จะถามเขาก่อนเลยว่าอันนี้โอเคไหมกับชีวิตของคุณ
อืม
เขาต้องอยู่สบายก่อนเลยเป็นอย่างแรกถ้าเขาอยู่แล้วเขารู้สึกเอ้ยอันนี้ไม่โอเคมันก็ไม่ได้ไงคนเขาอยู่ทุกวัน
เออคำถามนี้ดีเว้ย อือฮึ อือฮึ
ซินแสมาวันเดียวแล้วก็ไปแล้วแล้วไอ้คนอยู่ทุกวันทำไง
ครับ ครับ
ใช่
โอเคโอ้เข้าใจครับงั้น สุดท้ายมันก็อิงหลักนี้นะพี่คีย์คือมันเพื่อความเป็นอยู่สบายของคนอะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปเจอว่าอะถ้าบ้านมันอาจจะตกมุมอับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเชื้อราอย่างเงี้ยก็คือเป็นปัญหาในการเป็นอยู่ไอเนี้ยต้องแก้
ค่ะ ใช่ต้องแก้
มันก็ต้องหาทางมาแก้อะไรสักอย่างแต่สมมุติถ้าตรงไหนที่มันอยู่สบายมันโฟลว์อยู่แล้วเนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะเน้นเรื่องของการระบายลมให้ดีแล้วก็เน้นในเรื่องของความสว่างความมืดอุณหภูมิของอาคารพวกนี้มีผลต่อคนหมดเลย
อืมมันก็เลยจะเป็นไอ้พวกอุณหภูมิอาคารก็เลยจะเป็นเรื่องทิศอะไรนี้มาเกี่ยวใช่ไหมครับ
เรื่องทิศทางลมเรื่องแสงเรื่องการระบายอากาศแม้กระทั่งเรื่องวัสดุที่ใช้ทำอ่ะ
ครับ
อย่างอาคารบางอาคารรับแดดตรงๆการใช้ผนังสองชั้นมันก็ช่วยลดความร้อนได้
อืม
ซึ่งพวกนี้หลักสถาปัตยกรรมทั่วไปเลย
อืม
ค่ะ รวมถึงเรื่องของแสงไฟเรื่องของ lighting ก็สำคัญ
ครับ
อย่างเช่นส่วนใหญ่แล้วตามหลักฮวงจุ้ยทั่วไปเลยเขาจะบอกว่าถ้าธุรกิจอ่ะมันต้องความเป็นหยางเยอะๆไฟมันต้องสว่างแต่นึกถึงถ้าคุณทำสปา
อืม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  โอเค
มันก็ต้องการความเป็นหยินต้องการแบบความสลัวความมืดแล้วรู้สึกพักผ่อนเนาะ
อืม
ใช่ค่ะในขณะที่ถ้าสมมติเราเป็นผับ ผับมันเปิดกลางคืนอ่ะมันอยู่ท่ามกลางความมืดมันต้องเพิ่มหยางมันต้องเพิ่มความกระตือรือร้น
อืม มันก็ต้องอัดไฟเข้าไป
อัดไฟเข้าไปวูบวาบวูบวาบไฟกระพริบอะไรก็ว่าไปดังนั้นธุรกิจกับฮวงจุ้ยปรับตามกันฮวงจุ้ยไม่ใช่มาม่าไม่ใช่สูตรสำเร็จไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มันตายตัว
อืม
การที่จะไปเปิดหนังสือแล้วทำตามตำราอันนั้นไม่ใช่ ฮวงจุ้ยปรับตามสถานที่ปรับตามสิ่งแวดล้อมและปรับตามกาลเวลาเสมอ
อืมขึ้นอยู่กับเราจะใช้อะไรแปลว่าบ้านถ้าไลฟ์สไตล์คนไม่เหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
จริงๆบ้านหน้าตาคนละแบบถูกไหมพี่ในการจัดฮวงจุ้ย
ใช่ไม่เหมือนกันแม้แต่แบบใช้ชีวิตกลางคืนหรือใช้ชีวิตกลางวันอ่ะก็ไม่เหมือนกันแล้วนะอย่างคนที่สมมติว่าเราเคยได้ยินว่าห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตกเนาะ
อ่าฮะ อ่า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 
เพราะว่าผนังอ่ะมันอมความร้อนช่วงบ่ายอะค่ะผนังมันร้อนมันนอนไม่หลับ
เอาไม่ใช่ทิศคนตายเหรอพี่
มันนอนแล้วมันร้อนไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ใช่โอเค
อันนั้นอาจจะแบบความเชื่อโบราณอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเลยฮวงจุ้ยโบราณไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ อ่า
เพราะถ้าผนังมันอมความร้อน
มันก็จะร้อนอยู่จนตอนเย็น
มันก็จะแอบมีไอร้อนๆออกมาเพราะมันโดนแดดถูกไหม
ใช่แม้เราเปิดแอร์มันก็ยังร้อนแล้วเราจะนอนไม่หลับนอนไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันสมมุติถ้าเราเป็นคนที่ทำงานช่วงกลางคืนแล้วนอนตอนกลางวัน
อ่าฮะ อ่า อืม
เรานอนตะวันตกได้ไง
อือฮึ
ใช่ไหมคะเพราะว่าแดดเช้ามันไปอยู่ตะวันออกไง
ก็ไม่เป็นไร อ่าฮะ
แล้วเรานอนกลางวันถ้าเราไปนอนฝั่งตะวันออกแดดก็แทงตาสิ
อ่าฮะ
ใช่
อ๋อโอเคโอ้เยี่ยมครับ
ค่ะดังนั้นปรับตามสิ่งแวดล้อมค่ะ
ปรับตามสิ่งแวดล้อม
ใช่
ปรับตามคนใช้ว่าคนใช้จะใช้ยังไง
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาล็อกสูตรสำเร็จต้องใช้สำหรับทุกคนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเคเยี่ยมครับพี่ของขวัญแล้วอย่างเงี้ยซินแสปลอมอ่ะส่งผลกระทบยังไงต่อวงการอสังหาแล้วก็วงการซินแสบ้างพี่
อ่าค่ะ อืมในวงการอสังหาเองจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าคนซื้อบ้านแล้วเขาอยู่ไม่สบายอะค่ะ สมมุติเจ้าของโครงการอะทำโครงการแรกขึ้นมา แล้วบอกว่าเอ้ยจัดฮวงจุ้ยนะแต่คนอยู่ไม่สบายโครงการนั้นอาจจะเป็นโครงการร้างในอนาคตคนอาจจะทิ้งบ้านอยู่ไม่สบายเลยอยากขายออก
อ่ะ โอเค
เขาไปทำโครงการที่สองความน่าเชื่อถือก็ไม่มีละ
คุณอาจจะขายได้ครั้งเดียวโอเคเห็นภาพเลย
อ่าใช่ค่ะดังนั้นระยะยาวไม่ดีกับธุรกิจแน่ๆ
อ่าฮะ
ในแวดวงซินแสเองการที่มีซินแสที่เรียกว่าใช้วิธีการในการหลอกลวง
อืมอืม
มันก็ทำให้ซินแสจริงๆที่เขาก็จัดฮวงจุ้ยตามหลักการจริงๆเขาก็อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องความน่าเชื่อถือไปด้วย
มีไหมปัจจุบันมีไหม
มีค่ะมี
มีใช่ไหม
ใช่
โอเคเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เป็นเหมือนแบบถูกเหมารวม
ใช่ถูกเหมารวมเลยบางทีเวลาพี่ไปดูฮวงจุ้ยพี่จะบอกก่อนเลยว่าพี่ไม่มีพิธีกรรมนะ พี่ไม่มูนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ไม่ต้องขอว่าแบบเอ้ยซินแสเข้าบ้านแล้วอาจารย์คะคุยกับเจ้าให้หน่อยอะไรเงี้ย
โอเคโอเคเราไม่ใช่แบบสื่อวิญญาณอะไรใดๆ
ไม่มีนะคะ ใช่พี่นั่งทางในไม่ได้นะคะ
โอเคโอเคเราเน้นวิทยาศาสตร์
<laughs> ใช่ค่ะบางบ้านเตรียมธูปเทียนไว้ให้พี่เสร็จสรรพเลย
อ่า เดี๋ยวนะแปลว่าจริงๆไม่จำเป็นเหรอพี่
ไม่จำเป็น
จุดธูปกี่ดอกมีนู่นนี่มาไหว้เนี่ยไม่จำเป็นหรอ
ไม่จำเป็นในผืนดินหนึ่งผืนนะคะกว่าจะมาถึงรุ่นเราอยู่อ่ะคนตายไปแล้วกี่รุ่น
โอเคอ่ะถูกอ่ะพูดงี้ก็ถูก
แล้วเราจะต้องว่ายไปถึงรุ่นไหนอ่ะ
โอเคโอเคเออถ้าพี่พูดอย่างนี้ก็ใช่ถ้าพี่พูดอย่างนี้ก็ใช่
ใช่จริงๆมันคือถ้าเราบริหารจัดการพลังงานของพื้นที่ได้ดีค่ะเราไม่ต้องกังวลใดๆใช่แล้วก็จริงๆการที่เป็นคนคิดดีทำดีอ่ะมันจบแล้วค่ะ
สุดยอดเยี่ยมครับงั้นสุดท้ายพี่ของขวัญมีอะไรอยากฝากแนะนำให้คนดูไหมครับในการ
อืม
ระวังเรื่องเกี่ยวกับการใช้ซินแสหรือว่าในการที่ว่าเอ้ยงั้นเราจะต้องรู้อะไรยังไงบ้างนิดๆหน่อยๆเราจะได้ปลอดภัยในการใช้ซินแสครับ
อืมค่ะก็ต้องบอกว่าในการเลือกใช้ซินแสค่ะเราต้องเลือกบนสติเนาะมีเหตุมีผลในการเลือกนะคะไม่ใช่ว่าอุ๊ยอาจารย์คนนี้ดังเราก็เชื่อเขาทุกอย่าง
โอเค <laughs> โอเค อืม
เขามาขู่เราก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวชะตาชีวิตจะไม่ดีเดี๋ยวครอบครัวจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็ไปเชื่อเขาหมดไปเสียเงินให้เขาหมดนะคะอาจจะต้องมีเปรียบเทียบบางทีก็ต้องเปรียบเทียบซินแสหลายๆเจ้าเหมือนกันนะ
อืม
ใช่แล้วหาเหตุผลด้วยนะคะว่าจริงๆเหตุผลที่เขาบอกให้เราทำอ่ะมันคืออะไร
อืม
เชื่อทุกอย่างบนหลักของเหตุผล
อืม
ใช่ค่ะอันนั้นก็ทำให้คุณปลอดภัยที่สุด save ชีวิตคุณที่สุดด้วย
อืมเชื่อทุกอย่างบนหลักของเหตุผล
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆ cross check กันก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าโอเคสุดยอดสุดยอด
ก่อนจะเชิญซินแสถามเขาก่อนเลยเขาต้องทุบรื้อไหมเขาใช้วิธีการไหนจัดเขามีหลักการยังไง
อ๋อเราถามได้เลยอย่างนี้เลยเนาะโอเค
ถามได้เลยก็คุณจะซื้อของคุณต้องถามได้สิใช่เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคอยู่แล้วค่ะใช่
ครับ ครับ ว้าวโอเคเยี่ยมครับโหวันนี้คอนเทนต์ดีมากๆพี่ของขวัญผมว่าเป็นประโยชน์แล้วก็หลายๆคนที่กำลังจะใช้ซินแสเพราะผมว่าหลายหลายคนก็อาจจะซื้อบ้านก็อาจจะต้องการความสบายใจเนาะอย่างน้อยวันนี้ได้บทเรียนแล้วก็ได้ทริค อะไรในการไปปรับใช้เยอะมากๆก็ต้องขอบคุณพี่ของขวัญมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ดราม่าอสังหาเราของสำหรับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
EP นี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ